สำบายดีพี่น้อง
มาพี่น้องครับแนวกินบ้านอีหลีบัดนี้บ้านบ้านเลยอันนี้พออาทิตย์แลกเปลี่ยนกัน
ปลาแดก
ปลาแดกบอง
แลกเปลี่ยนกันกับส้มผัก
อืมแซ่บของเราตัวละ
พ่อพญา แม่พญาปันนี่ตัว
แม่น อืมอันนี้ของ
ละบอง
ของคุณยายเฮ็ดให้บัด
อันนี้ของคุณยาย
อืม อันนี้ก็เป็นตะหวานเนาะ
อืม แล้ว ไอ้เหี้ย
กล้ากินแห้ง
อืม
เดี๋ยว หึ เนี่ยเปิดให้ยัง เศร้าเลยสิ
อ่อนแล้ว
ข้างนอกมีฝน ปอกแปกจังหน่อยครับมึง
อ่อนจากมา
อืม เฝ้าตัวเฝ้าแล้ว กำแพงบ่ได้เลย
เป็นหยัง
ปลาแดกเนาะ
มันเข้มบ่
มันมันลาบมันมันลาบงัวดิ อืม
เข้ากันมับ
สิ้นทอด ปลาแดกบองสมบักเสียนมีของหวานพร้อมมื้อนี้ เอ้ย เข้ากันไปเนี่ย นะฮะกิน อืม กินไปแล้วก็
อืมอืม
อืม คันบ่ยันเสียพ้องนะ
คำละหน่วย
อืม มันก็สุดเท่านั้นจ้ะนะสวรรค์บ้านนาอยู่ไหนเนี่ย ยามนี้ก็ต้องระวังจังเลย ฟันร่วง แต่ว่าสมบักเสียนมัน มันหยอดอ่อนเนาะ
อ่อน แซ่บ
แซ่บพี่น้องมันแซ่บ
มันไม่แข็งมันอ่อนอ้วนรั้ว
คุณยายเราใส่สูตรใดเอาเท่าเจ้าขั้นเป็นคือเราบ่เนี่ย บ่มีเม็ดข้าวอากลากคือยังน้ำตลาดเด้
อืม
เราเฮ็ดอ่ะ
แล้วใส่ซ้ำมาพูดแล้ว
อืม ต้องกลับไปถามสูตรคุณยายแล้ว เดี๋ยวคลิปต่อไปด้วยพี่น้อง เบิ่งวัตถุดิบเราแล้วเก็บมาจังได อ่านบ่
ถ้าเฮ็ดปลาแดกก็เฮ็ดแซ่บเดะ
ขั้นตอนแล้วไม่เห็นเลย
ยายก็ได้ปลาแดกน้อยปลาแดกหยัง
เดี๋ยวเราจะของมากินมา
เออบ่กิน
แจกพี่แจกน้องไปภูมิใจหลายป่ะนะ
<laughs> เฮ็ดท่าพี่ท่าน้อง ผู้ใดมายามเลาเอาให้หมด นี่บ่มีแล้วพี่น้องเอ้ยคุณตาบ่อยู่แล้ว บ่มีผู้ใดหาปลาให้
ก็เดี๋ยว พูดแล้วค่อยไปพูดแล้วงานไหนบุ
โอ๊ย ไปก็บ่ได้หาดอกพ่อใหญ่เอ้ยเจ้าก็ได้
ภาระหลาย เฮ็ดเฮียนเฮ็ดซานเนาะ กลับไปนี่ก็ว่าสิเฮ็ด เฮียนเฮ็ดซานบ่ทันแล้วเป็นอยู่ หาสร้างก็บ่มี เจ้าเฮ็ดเองล่ะ อืม มันสิแสบท้องบ่ฮะ
อย่ากินหลายจ้ะ
ออกดัง กินออกดัง
เศร้าแล้วติ
กิน
วิน มันไปไป
หืม
มันไป
คนน่ะ
เออ เรดา
อ๋อเขามาบ่ทันถึงซะเพิ่น
ไหนชั่วเขามาบ่ทันเครื่องอยู่จั่งใดแต่ส่ำนี้ก็ส่ำนี้
ปะโถคือเข้ากันคักแท้ เอ้ยเพิ่นทันได้กินลองเบิ่งใส่กันเบิ่งเด้อ ปลาแดกบอง ส้มผักเสี้ยน ซี้นทอด กับบักพริก
เจ้าเพิ่นก็กินแต่จั่งซี้แหละเฒ่า
เหี่ยวออกก็ได้ เอามันขึ้นยุ่งกันจังซี่เอา
ม่วนใส่หมดเลยจ้ะ มาอีกแล้ว มันมาอีกแล้วจ้ะนี่
แต่ฝนยามเห็นบ่มันบ่แม่นฝนยามจำเหียดอก แล้วตกแล้วมันก็ไป
ยามใด
ฮะ
ยามใดมันฝนตกส่ำเนี่ยยามหน้าฝนติ
พูดแล้วพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา
เดือนหน้านี่ล่ะติ
อืม เอาบ่
หือ ไปกินไปได้แล้ว
กำลังสิพากัน เปลี่ยนแปรเปลี่ยนผ้าไปหยัง
ทางกินไปแล้ว
หึ
นักดนตรี
บ่ แม่ก็เดินไปเรื่อยเดียว
หาเว้าเนาะมันก็เดินไปเรื่อยจ้า
ฉันคิดสิตกตะเวนพุ่นเนาะ แจ้งฮ้อนๆพุ่นไหม
มักตกยามนี้จ้ะ แต่อยู่บ้านเรามาตกสองเที่ยโลด มื้อเข้าบ้าน อ่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้า
อยู่กันครับพี่น้อง
สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง